เข้าได้ <laughs> ออกมาดักทาง
เอามิววิภาวดีอันนี้แหละคนหนึ่งที่ป่วนผมเนี่ย แต่ผมหูอยู่ว่าเป็นผู้ใดพี่มิว มีคนถามหาเมีย คือหนีละบัดข่อยไปเบิ่งงานข่อยลูกน้องกำลังแสดงพอดีโคศกใหม่ผมเลยไปเบิ่ง อันนี้คือผมไล่ขายของเนาะ โอ้ยหมูเจ้า อันผมบอกเล่าแล้วเดี๋ยวเราคือเข้ามาได้
<laughs>
สวัสดีบ่าวฟันเหล็ก
สวัสดีครับ อ้อมหัวไปแล้ว
อันนั้นผมเอาให้แอนอรดีเบิ่งแล้วส่งข้อความ inbox หาผมเนาะผมเลยเอาให้แอนอรดีเบิ่งลองเบิ่งดูคนนี่เฮาคิดว่าเป็นผู้ใดว่าซั่นแอนอรดีเลยว่าน่าสิเป็นแม่ยิ่งที่มักแม่ยิ่งนำกัน แล้วก็เดาน่าสิเดาออกอยู่แต่ว่าผมบ่เอ่ยชื่อดอกเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นมักแอนอรดีนะบัดที่นี้เพิ่นก็เลยสิจับผิดผมแหม
จัดเลยบอสมา
อันนี้คือหมู่ผมสันนิษฐานกันนี่แต่ว่าบ่รู้ว่าสิถือบ่ถือ
ส่งให้แม่ด้วยเด้อแม่ไม่มีใช้นานแล้วโอเคครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับมื้อนี้กับผมว่าจันคือเก่านะครับ2หลอด350 บาท3หลอด500ได้มื้อนี้
ครับ
ที่เพิ่มเข้ามามื้อนี้ แต่ว่าคู่นี้500เหมือนเดิมนะครับสูตรเคราตินนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมพูหรือว่าทีเมนนะครับพี่น้องครับคู่นี้เพียงแค่500
นี่ครับครีมอาบน้ำดีล่าสกินของแม่อรดีอันนี้ก็เป็น แชมพูสูตรออร์แกนิกนะครับ3ขวด 1,000 บาทคือเก่าครับผม1ขวด350 บาท
เขาป่วนจริงๆคนนี้ผมก็งงอยู่บางทีเขาก็คอมเมนต์เหมือนกับ ดีแม้แต่บางทีก็แบบ คือทางเดียวคือยังจับผิดผมนี่แหมประมาณว่า ก็ ชอบแอนอรดีแบบมักแอนอรดีประมาณนี้ล่ะแล้วที่นี่เพิ่นก็เลยแบบจับผิดผมแต่ว่าบ่ได้มักแบบน้องแบบอย่างนี้ชอบแบบพิเศษอ่ะ เพิ่นชอบแอนอรดีแบบพิเศษผมเข้าใจอยู่แต่ว่าอันตอนนี้ คือมันเฮ็ดจังไดล่ะ ผมกับเราแต่งงานจดทะเบียนกันแล้วแหม ก็ติดตามได้คือเก่าเด้แต่ว่าต้องยอมรับตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าคือบ่ต้องจับผิดกันดอก มันอยู่ไกลกันอยู่คุณหมิวเจ้าก็อยู่ต่างประเทศพุ่นน่ะ
<laughs>
มันเจ้าสิทุกข์ใจซื่อๆเด้เพราะว่ามันอยู่ไกลกันเจ้าบ่สามารถที่สิติดตามชีวิตได้ ทุกหน้าที่อยู่แล้ว
สบายดีสบายดีพี่น้องฟังสายครับผม
เออ สวัสดีแม่นางด้วยนะครับ
แม่นางยกลังแล้วสีลังมื้อนี้
โอ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แม่นางจำได้ว่าแม่นาง
จำได้ครับ
แม่นางใส่
แม่นางซื้อหูฟังให้ครับแม่นาง
เออแม่นางซื้อหูฟังกันใส่หูฟังเลยใส่หูฟังนั่งซุมือได้ซุมือนี่บ่สนใจผู้ใดดอกใส่หูฟังนั่ง เคาะผู้ลกไปเรื่อย พี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่สนใจผลิตภัณฑ์บอสแค่นะครับ สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากสนใจแบบว่า ปลายทางผู้ใดอยากได้แบบว่าเก็บปลายทางที่พี่น้องก็ลองกดเข้าไปแล้วก็บอกเพื่อนไว้เลยว่า อยากปลายทางค่ะแต่ว่าสิมีเพิ่ม50 บาทเด้อพี่น้อง
50 บาท